ใครจะต้าน นุ่น วรนุช โชว์แซ่บเบาๆ หน้าเด็กตลอดกาลจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคน สำหรับนุ่น วรนุช ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายสิบปี ทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆ ได้ติดตามเป็นจำนวนมาก ปัจจุบันก็ยังคงมีผลงานใหม่ๆ ให้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่าตอนนี้อายุเจ้าตัวจะเข้าเลข 4 แล้ว แต่ก็ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความสวยความแซ่บขึ้นเรื่อยๆ จ้า ล่าสุดทำเอาแฟนๆ ฮือฮา เมื่อนุ่นได้ออกมาโพสต์ภาพอวดความแซ่บเบาๆ พร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Today I choose me ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชมสาวนุ่นกันอย่างมากมาย น่ารักมากค่ะพี่นุ่น ตาลัก น่ารักมากๆค่ะ จ๋วย สดใสมากค่ะ สวยมาก พี่นุ่นเด็กลงทุกวันน่ารักมาก น่ารักจังค่ะ so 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 pretty and elegant